ระวังนะ ทรยศมาไอ้เหี้ย เออไอ้เหี้ยส้มเนี่ย
ฉันล่วงรู้ทุกอย่าง
เออกูเป็นคนเปิดไฟนะเออไอ้เหี้ยไปไหนกันหมดอะทำไมไม่มาเปิดไฟวะ
มาวิ่งมาข้างล่าง ที่ทำงาน
เราก็ได้นะยังไงกูก็ชนะไอ้เหี้ยถ้ากูยังไม่ปาดอ่ะเออกูก็ชนะเหมือนกัน แล้วแต่เพื่อนแบ็คดาวเลยไงผมก็ชนะ ผมก็ชนะเพราะลูกเรือ เออ แล้วแต่นะ เผื่อ late game อาจจะช่วยคุณก็ได้นะ
เลยเกมมันปาดลูกเรือเอาทองไปเลยตาที่แล้วอ่ะมันปาดลูกเรือแล้วมันก็ชนะกับแฝงอ่ะเอาทองไปก่อนเลยนะ ไปทุกคนบวกไปเลยทองอ่ะ
ให้ผมเดาทองไหมเออเป็นไวอ่ะ <laughs> เออทำไมอะผมกล้าบอกเลยอ่ะเออ
เดาไปเลยเดาไปเลย
เอาไปเลยทองอ่ะ
วันนี้ไอ้ส้มเดาเลยไอ้ส้มไม่เดาเอาส้มออก
ทอง
เลยนะเลยไอ้ส้มไม่ใช่ไอ้ส้มไม่ใช่เชื่อผมไอ้ส้มไม่ใช่เบคแจ็คอย่าเพิ่งนะไอ้ส้มมันไม่ใช่
เดี๋ยวรอบหน้าเอาเยี่ยส้มออกเลยไอ้เหี้ยส้มแฝงแค่นั้นแหละมันไม่เดา
ไปตายไอ้ควายกูได้บัตรมา
อืม กูทำอะไรเห็นแล้วนะเออเมื่อกี้กูแก้ด่วนแล้วนะเออ
แกด่วนว่างั้นไอ้เหี้ยถ้าแบงค์ไม่เดาก็เอาออกไปแค่นั้นนะเออ
ไม่รู้อะไรวะ ใครตายปะล่ะ
นั่นแหละก็ไอ้ทรยศมันออกไปแล้วแหละ แล้วผมคิดว่า ดูดิมีบทอะไรวะ ฆาตกรอาจจะตายไปแล้วหนึ่งอ่ะเพราะศพเวฟที่แล้วมันสามใช่ไหม ก็แสดงว่ามันไปปาดทหารผ่านศึกคนหนึ่ง ก็น่าจะเหลือแค่หนึ่งอะตอนเนี้ย
ผมว่าเหลือสอง
เพราะเวฟที่แล้วมันสาม เฮ้ยเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าไว้เดานี่หว่าดูผิดดูผิด
ส้มไม่แตง
ลองไหม
มิ้นท์หมดเลยมิ้นท์
เอาสีแล้วเอาสีแล้ว
ก็ลองส้มไหม
เออเอาให้ก็ออกไปเลยจะได้จังไร
ไอ้เหี้ยได้แก้ตั้งสองตัวไม่กล้าเดากูบอกกูแก้ด่วนให้ดูแล้วยังไม่เดา
อัตราต่อรองอยู่ในความโปรดปรานของฉันเสมอ